ในโลกอันนี้มันจะมีอะไร เรื่องที่ยุ่งยุ่งนี่มันไม่ได้เรื่องอะไรทั้งนั้นใครได้อะไรจากเรื่องยุ่งยุ่งบ้างยุ่งในหน้าที่การงานยุ่งในยศถาบรรดาศักดิ์ยุ่งในเรื่องเงินเรื่องทองใครหอบเงินหอบทองไปเมืองผีมีไหมใครหอบเงินหอบทองไปเมืองสวรรค์มีไหมหอบกระดูกหอบไปไม่ได้ การบำเพ็ญจิตภาวนา ให้ทานรักษาศีลภาวนา นั่งอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆเดินอยู่ไปเดินไปเดินมาอยู่ อยู่ในอิริยาบถใดๆบำเพ็ญจิตภาวนาได้ทั้งนั้นเพราะเราอยู่ในอิริยาบถใดๆจิตของเราก็มีอยู่ เราอยู่ในอิริยาบถใดๆกายของเราก็มีอยู่ กายและจิตของเรามีอยู่เราบำเพ็ญภาวนาได้ทุกขณะ ขณะที่เราตื่นอยู่ ขณะที่เราหลับอันนั้นไม่สามารถที่จะบำเพ็ญภาวนาได้พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ตื่นมากๆหลับให้น้อย จะได้มีโอกาสบำเพ็ญภาวนาบำเพ็ญจิตภาวนาให้มาได้มาก เดินทุกก้าวให้ภาวนาทุกก้าว ความเคลื่อนไหวของเราเป็นอย่างไรความเคลื่อนไหวของเราอย่างไรให้มีสติในการเคลื่อนไหวนั้น เดินไปเดินไปเดินไปเราจะบริกรรมพุทโธไปทุกขณะที่เราเดินก็ได้พุทโธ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 เราจะเดินจงกรมหรือเราจะเดินไปบิณฑบาต หรือเราจะเดินไปทำกิจธุระอะไรมีระลึกถึงขึ้นมาได้ระลึกถึงพุทโธทันทีให้เอาพุทโธนี่เป็นหลักยึดของจิตของใจ เหมือนกับใจของเรานี่มันอยู่ในแม่น้ำมหาสมุทรพุทโธนี่เป็นธรรมชาติที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรนั้นเราจะต้องยึดพุทโธอยู่เสมอใครๆก็ว่าไม่ให้หลุดลอยจากพุทโธนั้นถ้าหากว่าหลุดจากพุทโธเมื่อไหร่มันมีแต่ที่จะเป็นอันตรายเพราะอันตรายมันมีมากเหลือเกินใจของเราส่งไปทางไหนส่งไปทางไหนส่งไปทางไหนมันจะต้องเจอแต่สิ่งที่เราชอบใจและไม่ชอบใจ จะเจอสิ่งที่ชอบใจสิ่งที่ชอบใจก็มากวนใจ เจอสิ่งที่ไม่ชอบใจสิ่งที่ไม่ชอบใจก็มา กวนใจ ในที่สุดเราปฏิเสธมันซะเลยไม่ต้องให้มันไปเจออะไร ให้เจอแต่พุทโธ มีแต่พุทโธเป็นหลักพุทโธเป็นหลักพุทโธเป็นหลักอยู่กับหลักคือพุทโธเท่านี้นี่คือการภาวนา การภาวนาไม่ใช่จะต้องนั่งจึงเป็นการภาวนาอยู่ในอิริยาบถใดๆภาวนาได้ทั้งนั้นมีพุทโธเป็นหลักจิตหลักใจ นี่ เอาใจของเรายึดหลักคือองค์พุทโธนี่ไว้ให้แน่น ถ้าก็มันหลงไปมันลืมไปหลงไปลืมไปมีสติมาลัยอายุไอระลึกถึงพุทโธทันทีถ้าหัดใจของเราเป็นอย่างนี้หัดฝึกหัดเราให้ทำอย่างนี้แล้วใจของเรานี่แหละจะ มีจะได้พุทโธเป็นหลักนี่มีอะไรจะต้องคิดถึงพุทโธมีอะไรจะต้องคิดถึงพุทโธ ถ้านั่งสมาธิก็นั่งสมาธิให้นานๆนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ไม่ต้องเอาอะไรเอาแต่พุทโธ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 อันนี้ล่ะ อย่าไปคิด ว่าอันนั้นดีอย่าไปลองว่าอย่างนั้นดีไอการคิดว่าอันนั้นดีการลองว่าอย่างนั้นดีมันกลายเป็นคนที่แล้วแล้วมา กลายเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง เอาจริงๆจังๆมันจุดนี้จุดนี้จุดนี้ทำอะไรทำให้มันจริง การขุดบ่อเหมือนกันกระโดดไปขุดตรงโน้นกระโดดไปขุดตรงโน้นขุดหลายแห่งในที่สุดคนขุดก็ที่เขาถึงน้ำได้น้ำใช้ได้น้ำบริโภคก่อนไอ้ผู้ที่เลือกที่ขุดนี่เลือกคำบริกรรมเลือกอย่างนั้นเลือกอย่างนี้ในที่สุดเลยไม่ได้เรื่องพุทโธเป็นธรรมชาติที่ประเสริฐสุดไม่มีอะไรที่จะประเสริฐสุดเท่าคำว่าพุทโธพระพุทธเจ้าท่านทรงประกาศอย่างองอาจกล้าหาญนี่และไม่มีอะไรที่จะประเสริฐเท่าเราตถาคตเจ้าหมายถึงองค์พุทโธนี่เองเราเอาสิ่งที่ประเสริฐสุดนี่ละเอามาเป็นหลักจิตหลักใจของเราไม่ต้องลังเลสงสัย ใครจะว่าสมัยมันล่าสมัยใครจะว่ามันเป็นไอ้ของล่าช้าอะไรก็ให้เขาว่าให้เรื่องเป็นเรื่องของเขาจะว่า ถ้าหากว่าเราบริกรรมพุทโธเห็นคุณค่าของการบริกรรมพุทโธแล้วเราจะ ไม่ไป สนใจกับคนที่เขาพูดคนที่เขาพูดนั่นคือเขายังไม่เห็นความสำคัญของการบริกรรมพุทโธนั่นเองถ้าหากว่าเขาเห็นประโยชน์ของการบริกรรมพุทโธแล้วเขาจะไม่พูดอย่างนั้นเขาจะมาคิดอย่างเรานี่ในเมื่อเขาเห็นอย่างเราที่เขาไม่เห็นอย่างเราก็เนื่องจากว่าเขาไม่เคยภาวนาหรือเขาไม่เคยภาวนาพุทโธอย่างจริงจังนั่นเองเขาทำเป็นการทดลอง ภาวนาพุทโธให้มากๆเดินจงกรมแบบอยู่กับพุทโธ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 ไม่คิดอะไรทั้งหมด เอาคิดแต่พุทโธคิดแต่พุทโธคิดแต่พุทโธแต่ใจของเรานี่พยายามจะคิดไปทางอื่นเพราะมันเคยคิดทางอื่นมามากมันไม่ใครจะเคยคิดพุทโธทีนี้ถ้าหากว่าเราพยายามฝึกคิดพุทโธฝึกคิดพุทโธคิดพุทโธจนกระทั่งมันเคยชินในการคิดพุทโธมันก็ พอใจในการที่จะอยู่คิดอยู่กับพุทโธนี่พอใจในการคิดโธอยู่พุทโธอยู่อย่างนี้ในที่สุดแม้แต่หลับบางทีมันก็ ยังบริกรรมพุทโธแม้แต่หลับตื่นมามันก็มีพุทโธออกมาก่อนนะ หลับตื่นมามีพุทโธออกมาก่อนนี่ไม่มีความคิดอันอื่นมาแซงมา มีแต่พุทโธขึ้นมาก่อนนี่ การภาวนาต้องทำถึงขนาดนี้ใจของเราจึงจะสงบหรือใจของเราจึงจะเห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของธรรมพุทโธ ถ้าหากว่าทำเป็นการทดลองทำเป็นการทดลองทำแล้วก็ไปเปิดตำราทำแล้วก็ไปเปิดหนังสือมันจะถูกไหมเรียบร้อยไม่ได้เรื่อง ไม่ต้องไปเปิดตำราตำรามันมีอยู่แล้วของจริงมันมีอยู่แล้วเราจะไปดูไอ้ในตำราทำไมของจริงก็คือกายของเรานี่เป็นของจริงใจของเราก็เป็นของจริงพุทโธพุทโธถ้าหากว่าใจของเราเข้าถึงพุทโธจริงๆแล้วก็คือเข้าถึงใจของเรานั่นเองพุทโธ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 เป็นคำพูดสมพูดคำพูดพูดมาจากไหน ก็พูดมาจากจิตจากใจ นี่และคำว่าพุทโธพุทโธอันนี้ก็คือธรรมชาติที่ธรรมชาติใจที่รู้พุทโธก็แปลว่ารู้ใจของเราก็รู้ในเมื่อใจของเรากับพุทโธเป็นอันเดียวกันแล้วพุทโธก็เป็นใจใจก็เป็นความรู้นี่ที่พระพุทธเจ้าก็ตื่นในองค์พุทโธอันนี้ไม่ได้ตื่นในพุทโธองค์ไหนพุทโธก็แปลว่าผู้ตื่นผู้ตื่นไม่มีอะไรตื่นมีแต่ใจของเรานั้นตื่นผมขนเล็บฟันหนังดินน้ำลมไฟที่ไหนมันตื่นนี่มันไม่รู้เรื่องทั้งนั้นมีแต่จิตของเราเราท่านเท่านี้เจอตื่นจึงว่าธรรมชาติพุทโธเป็นธรรมชาติที่มีความสำคัญมีความมหัศจรรย์เจือมีความอัศจรรย์เจือปนอยู่ในคำว่าพุทโธนี้มาก จึงว่าไม่ต้องพากันลังเลสงสัยอย่าพากันโรคคำนี่แน่วแน่อยู่กับคำบริกรรมพุทโธนี่และจะมีโอกาสเข้าถึงพุทโธและมีโอกาสที่จะเห็นพุทโธเด่นชัดขึ้นมาถ้าหากว่าตั้งใจบริกรรมพุทโธด้วยความจริงใจจริงจัง ถ้าหากว่าทำเล่นๆเป็นการทดลองก็จะเห็นแต่คำบริกรรมว่าพุทโธเท่านั้นเองก็ไม่มีโอกาสที่จะถึงแก่นที่เป็นพุทโธแท้ไม่เห็นแก่นธรรมที่เป็นพุทโธแท้จะเห็นแต่คำพูดเท่านั้นล่ะคำพูดมันจะเป็นประโยชน์อะไรอาหารถ้าหากว่าคนคู่กินอาหารไม่ต้องไปกินพูดว่ากินอาหารดอกกินไปเถอะไม่ต้องพูดว่ากินอาหารไม่ต้องพูดว่ากินอาหารกินไปเถอะสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์กับร่างกายไม่ต้องสมมติว่าเป็นอาหารมันก็เป็นประโยชน์ นี่คำว่าพุทโธพุทโธนี่ก็เหมือนกันที่แรกเราจะต้องอาศัยคำพูดก่อนพุทโธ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 สังเกตคำว่าพุทโธนี่มันดังมาจากไหน สังเกตพุทโธคำว่าพุทโธพุทโธมันดังมาจากไหน นี่อะไรมีการกระเพื่อมสิ่งไหนมีตรงไหนมันมีการกระเพื่อมสิ่งไหนตรงไหนมันมีการกระเพื่อมออกมานี่กระเพื่อมตรงไหนมันดังออกมาตรงไหน คำว่าพุทโธพุทโธที่บริกรรมนั้นมันดังออกมาจากไหนนี่ศึกษาเข้าไปศึกษาเข้าไปใจของเราก็รวมเข้ามารวมเข้ามารวมเข้ามาหาใจการภาวนาก็คือการต้องการให้ใจรวมรวมอยู่ที่ไหนรวมเข้าถึงใจนั่นเอง ในที่สุดใจของเราก็รวมเข้าถึงใจได้เรียกว่าเข้าถึงองค์พุทโธ จึงว่าการภาวนาพุทโธ ให้พากันเข้าใจว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านทำกันมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นนี่ท่านบริกรรมพุทโธมาตลอด ตั้งแต่เริ่มต้นผลของการปฏิบัติของท่านเป็นอย่างไรใครจะยิ่งใครจะดีใครจะมีความสำคัญใครจะประกาศตนว่าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นี่มันไม่ใช่มีนะมีพระอาจารย์ใหญ่มั่นนี่เป็นผู้ที่ประกาศขึ้นมาก่อนในบรรดายุคนี้สมัยนี้เพราะอะไรเพราะท่านบริกรรมพุทโธนี่เดี๋ยวนี้นะนักปราชญ์อาจารย์เต็มไปหมดแต่กิเลสก็เต็มไปเหมือนกันในใจนั้นมันก็เลยไม่ได้เรื่อง พากันตั้งอกตั้งใจข้อปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านพาประพฤติปฏิบัติเป็นสิ่งที่แม่นแต่ถูกต้องแม่นยำทั้งนั้นกิเลสของเรามีแต่จูงออกไปจูงออกไปทิ้งทางไหนที่มันไม่ถูกต้องกิเลสมันจูงไปทางนั้นเพราะกิเลสก็คือตัวไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง ในเมื่อมันไม่ถูกต้องมันก็ต้องจูงเราไปในทางที่ไม่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีความถูกต้อง ธรรมะที่พระพุทธเจ้าประกาศไว้ถูกต้องทางนั้นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่ท่านปฏิบัติเป็นธรรมที่เป็นข้อปฏิบัติที่ถูกต้องแม่นยำเข้าถึงจุดหมายปลายทางคือความบริสุทธิ์ยุติธรรมทั้งนั้น นี่พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินี่อย่าไปลูบๆคำทำเล่นๆไม่ได้เรื่อง ในโลกอันนี้มันจะมีอะไร เรื่องที่ยุ่งยุ่งนี่มันไม่ได้เรื่องอะไรทั้งนั้นใครได้อะไรจากเรื่องยุ่งยุ่งบ้าง ใครได้อะไรจากเรื่องยุ่งยุ่งบ้างยุ่งนั้นหน้าที่การงานหน้าที่การงานยุ่งในยศถาบรรดาศักดิ์ยุ่งในเรื่องเงินเรื่องทองใครหอบเงินหอบทองไปเมืองผีมีไหมใครหอบเงินหอบทองไปเมืองสวรรค์มีไหมหอบกระดูกหอบไปไม่ได้นี่มันชัดๆอย่างนี้แล้วเราจะไปวุ่นเราจะไปเป็นบ้าหน้าบายบ้าหน้าบ้าหลังยังไงใครได้ลูกได้เมียใครได้ลูกได้เมียไปเมืองสวรรค์นิพพานมีไหมไปเมืองผีใครเอาลูกเอาเมียไปบ้างใครเอาลูกเอาผัวไปเมืองผีบ้าง ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้ากลายเป็นลูกศิษย์ของกิเลสไปหมดกิเลสมันสอนอย่างนี้สอนอย่างนี้ให้หาลูกหาเมียมาสอนหาลูกหาผัวนะโตขึ้นมาก็สอนให้ไวเอาคนนั้นนะเอาคนนี้นะมันเรื่องบ้าๆบอๆทั้งนั้นกิเลสมันสอนทั้งนั้นธรรมะคำสอนพุทธเจ้านี่สอนให้โอปนยิโกน้อมเข้าหาธรรมธรรมคืออะไรธรรมคือองค์พุทโธนี่ ไม่พากันสนใจ นี่แหละสาวกของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ยุคนี้สมัยนี้มีแต่สาวกของกิเลสเต็มโลกสาวกพุทธเจ้านี่มันมองน้อยมองไม่เห็นหนามีไหมเดี๋ยวนี้สาวกพุทธเจ้าอ่ะมันมองไม่เห็นอ่ะ วุ่นวายไปหมดวุ่นวายนี่ ก็เนื่องจากว่ามันวุ่นวายมาแต่จิตแต่ใจทั้งนั้นครูบาอาจารย์ท่านพูดอยู่เสมอตัดโคน ปลายมันก็ตัดเป็นท่อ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 น นี่แล้วมันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นไหม จะตัดกิ่งสักกิ่งก็กลัวมันไงจะหมดพืชหมดพันธุ์มันจะล้มจะตาย จะหมดพืชหมดพันธุ์ เบื่อ บอกตรงๆเดี๋ยวนี้มันไม่ได้กระตือรือร้นก็ท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่จะมาบวชมาเรียนนี่ไม่มันมองไม่เห็นนู่นล่ะเบื่อพูดถึงเบื่อแล้วไอ้มันมี ทำไมจึงมันเบื่อมองแล้วมันหาความจริงจังไม่ได้ มองแล้วมันหาความจริงจังไม่ได้บวชเดี๋ยวนี้กำหนดจะสึกอีกในเดือนนู่นน่ะโอ้ยเรารำคาญ จะสึกไปทำไมในโลกอันนี้มันมีอะไร มันไม่ได้เรื่องผัวเรื่องเมียเท่านั้นนี่ มันมีแต่ตัวผู้ตัวเมีย ในโลกอันนี้ตัวผู้ตัวเมียตรงไหนมันก็มี สามขาสี่ขามีขามันก็มีตัวผู้ตัวเมียทั้งนั้นนะเข้าคนและสัตว์มันเป็นอันเดียวกันทั้งโลกมันมีเท่านี้ นักบวชมันต้องตื่นตัวไหมเข้าถึงคำสอนพระพุทธเจ้าก็เข้าถึงความจริงเข้าใจไหมล่ะ ไม่ใช่เข้าถึงคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าถึงแต่ว่าโกนผม เข้าถึงพระพุทธเจ้าไม่ใช่ถือผ้าเอาผ้าที่เขาไอ้สละแล้วบริจาคแล้วนะเอามานุ่งมาห่มจึงเข้าถึงคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าถึงคำสอนพระพุทธเจ้าเข้าถึงสัจธรรมเข้าถึงของจริงเด่นชัด เห็นจริงตามความเป็นจริงนี่แล้วกิเลสมันตัณหามันจะโกหกเราได้เหรอกิเลสมันจะโกหกเราได้เหรอเพราะเรารู้ชัดเนี่ยความจริงแล้วมันจะหลอกลวงได้เหรอเราได้เหรอ ไฟมันร้อนอย่างนี้ไฟมันร้อนอย่างนี้ล่ะแล้วจะมีเทวดาองค์ไหนไฟมันเย็นไฟมันเย็นเราจะเชื่อไหมจึงว่ากิเลสตัณหามันจะโกหกเลยเราไม่ได้ดอกถ้าหากเรารู้เรื่องของกิเลสตัณหาว่ามันมีแต่โทษ จึงว่าธรรมะเป็นธรรมชาติที่มีค่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ในเมื่อผู้ใดเข้าไปถึงเข้าไปพบเข้าไปเจอเข้าไปถึงเข้าไปอยู่และจะมีความสุขอย่างที่ไม่เคยพบเคยเห็นทุกคนเคยมีความสุขทั้งนั้น แต่ความสุขที่เคยเจอเคยเห็นนั้นมันล้วนแต่แล้วแต่ เป็นความวุ่นวายล้วนแล้วแต่เป็นความ ทุกข์ทั้งนั้น ความสุขอันนี้มันจะเจอจะพบจะเห็นนี่ต้องเกิด จากการข้อปฏิบัติจนกระทั่งใจของเรานี่สงบเป็นสมาธิธรรมขึ้นมาทุกคนมีโอกาสที่จะเจอมีทุกคนมีโอกาสที่จะได้จะถึงทั้งนั้นคำว่าสมาธิธรรมสมาธิธรรมใจของเราที่สงบนี้มันมีด้วยกันทั้งนั้นเดี๋ยวนี้มีไอ้ความไม่สงบความไม่สงบอันนี้มันปิดเอาไว้ในเมื่อความไม่สงบในใจมันหมดไปใจของเราธรรมชาติใจจริงๆนะเขาไม่วุ่นวายเลยธรรมชาติใจจริงๆเขาสงบอยู่แล้วเหมือนกับสถานที่นี้สถานที่นี้มันสงบสถานที่ที่มันสงบอย่างเนี้ย นี่ถ้าหากว่าไม่มีคนมาทำให้สถานนี้สงบและสถานนี้เขาก็สงบถ้าหากว่าคนมาทำให้สถานนี้มันวุ่นวายสถานที่นี้ก็วุ่นวายขึ้นมาถ้าคนทำสถานที่นี้ให้ไม่สงบนั่นมันหมดไปเสียสถานที่นี้ก็สงบเหมือนเดิมนั่น ใจของเราก็เหมือนกันความสงบไม่ใช่ไปหาในที่อื่นความสงบไม่ใช่เกิดมาจากที่อื่นความสงบมีอยู่ในใจของเราทั้งนั้นมีอยู่ในใจของเราก่อนแล้ว มีอยู่แต่ไหนแต่ไรแต่ที่นี้ ใจของเราเราไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงเพราะเข้าไปเข้าไปมันเจอแต่ความไม่สงบถ้าความไม่สงบมันหมดไปเสีย ใจของเราก็ ที่เป็นธรรมชาติมันก็สงบเท่านั้น